สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วิชาสังคมนะคะ เจอกันอีกแล้วนะ นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบกันขึ้นมาหรือยังคะ เราเราเรียนกันไปในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันกฎหมายน่ารู้ใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องกฎหมายจราจรทางบก กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะคะ ซึ่งสองเรื่องแรกเนี่ยคุณครูให้งานให้การบ้านไปใช่ไหมคะ ให้นักเรียนได้ทำหลายๆคนทำส่งคุณครูมาแล้วนะคะทำถูกต้องคุณครูให้แก้ไขนักเรียนก็แก้ไขมานักเรียนเก่งมากแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะอ่ะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมายังเอ่ย อ่ะหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ คุณครูขอขึ้นเรื่องใหม่เลยนะ วันนี้ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบแปดค่ะ ค่ะนักเรียนเปิดหนังสือแล้วใช่ไหมคะ อ่ะกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะ เรามาดูความหมายของยาเสพติดกันค่ะ ยาเสพติดก็คือสารเคมีหรือวัตถุใดๆก็ตามนะคะ เมื่อเอ่อได้เสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นวิธีการรับประทาน ดม สูบ ฉีดนะคะ หรือวิธีใดก็ตามนะคะ จะมีผลต่อร่างกายและจิตใจนะคะ ค่ะเราจะมาต่อด้วยกับประเภทของยาเสพติดให้โทษกันนะคะ ตามพรบยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็จะแบ่งยาเสพติดให้โทษไว้ ห้า ประเภทนะคะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ นักเรียนยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงนะคะ ก็จะมียาบ้าและเฮโรอีนค่ะ ค่ะประเภทที่สองนะคะก็จะเป็นยาเสพติดให้โทษทั่วไปอย่างเช่นมอร์ฟีน ฝิ่น โคเคน โคเดอีน ประเภทที่สามนะคะ ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยานะคะ ก็คือและมียาเสพติดที่ ให้โทษประเภทที่สองผสมอยู่ด้วยอย่างเช่นยาแก้ไอ นะคะ น้ำเชื่อมที่มีทิงเจอร์มีฝิ่นมีการบูนเนี่ยผสมอยู่ค่ะประเภทที่สี่นะคะคือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งแล้วก็ประเภทที่สองนะคะนักเรียน ต่อมานะคะยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านะคะก็จะเป็นยาเสพติดที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงสี่ก็จะมีกัญชาและกระท่อมค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบเก้านะคะความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนะคะก็จะแบ่งการลักษณะความผิดได้ห้าฐานดังนี้นะคะ หนึ่ง ฐานการผลิต นะคะฐานจำหน่ายฐานมีไว้ในครอบ